บริษัทวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวาง เบิ่งทางเข้าฟาร์มกวางของท่านทรงศักดิ์ฟาร์มกวางและองุ่นเลี้ยงกวางแล้วก็ปลูกองุ่นนำทางอบต.เฮ็ดคอนกรีตมาฮอดนี้ ฮอดแล้วครับฟาร์มกวางอยู่ฝั่งขวามือ หน้าบริเวณเพิ่นเนื้อที่ทั้งหมดเก้าไร่ว่าซั่นเพิ่นว่าครับเฮ็ดเป็นวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางตอนนี้มีกวางทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสิบตัวฝั่งนี้ไว้ตัดเขาเป็นตัวผู้ ฝั่งพุ่นก็ขยายพันธุ์สนใจมองแขนอูนี่แล้วนี่ดีคักเว้ย ฟาร์มเพิ่นก็ขึ้นชื่อฟาร์มว่าทรงศักดิ์ฟาร์มกวางและองุ่นนอกจากเลี้ยงกวางแล้วเพิ่นก็ปลูกองุ่นนำครับ สวนองุ่นอยู่ข้างหลัง กางมุ้งให้พร้อม พามาเบิ่งกวางครับพี่น้องมาหาเจ้าของเพิ่นนี่แหละคุณพี่ทรงศักดิ์เพิ่น
ครับ
นี่ครับมาเบิ่งวิธีการของเพิ่น
คือใจมักเพราะเฮามักแล้วเฮาก็เอามาเฮ็ดนะครับคือพื้นฐานก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้วเนาะ
นี่ก็หญ้าบ้านเฮานี่
แม่นครับก็หญ้าขนหญ้าหยังนี่แหละครับนี่แหละครับ
อาหารเพิ่น ครับ
นำรั้วนำสวนนำข้างทางได้เบิดครับ
บ่มีเขาที่เป็นตัวแม่
แม่นครับ
อันนี้เขาเลยคือตัวผู้แหละเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยแยกไว้เอาทั้งพุ่นเป็นตัวผู้ซะว่าติ
ครับต้องทางมันเป็นตัวผู้แต่ตัดเขาอย่างเดียวพอกันครับ
เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจเนาะ อยากเลี้ยงกวางคือเพิ่นนี่เฮ็ดจังไดวิธีการ
ครับ เอาเลี้ยงกวางก็ ต้องมีพื้นที่ครับพื้นที่แล้วก็เตรียมคอกก่อนนะครับเลี้ยงกวางเนี่ยมันมีให้อยู่แล้วสมมุติแนะนำเนาะก็คือจังเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งเอ่อตัวเมียจักสี่ตัว
อืม อ่า
กำลังดีครับ
สนใจอยากที่มาศึกษาหรืออยากได้ไปเลี้ยงหรืออยากเฮ็ดเป็นฟาร์มคือเพิ่นมาติดต่อเลยครับนี่ดิ
ครับผม
บ้านอีหยังบุ
บ้านโนนตูมครับตำบลหนองตอกแป้น
เพื่อย่างตลาดแต่ไว้กาฬสินธุ์เท่านี้ล่ะ
แม่นครับ
เออนี่คือเริ่มมาตั้งแต่ปีหกหกครับพี่น้อง เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางประเทศไทย เบิ่งเบิ่งหม่องนี้จักหน่อยครับพี่น้อง
คือเขาเขากวางเวลาน่ะ
นี่ เออผมขออนุญาตยกจานขึ้นจักหน่อยอุ้ยออกจากห้องเย็นนะ
เวลา ครับผม ออกจากฟิตฟิต
นี่ครับพี่น้องเขากวางอ่อนที่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ด
ผลิต
ผลิตภัณฑ์หลายอย่าง
ครับแม่นครับเป็นแคปซูลก็ได้ครับได้ทั้งอาหารเป็นทั้งยารักษาได้พร้อมครับในเขากวางนี่ครับ
ที่เยี่ยมสุดคือเฮ็ดงานร่วมกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
มัน ครับผม
ผลิตเป็น
อันนี้ เซรั่มบำรุงผิวครับชะลอความแก่ครับตัวนี้ครับ
นี่วันธรรมดาเด้ครับนี่
สูตรที่ที่หนึ่งครับนี่คือกล้องเขา
เออ
สูตรที่หนึ่ง
สามสิบมิลลิกรัมจังซี่ก็สิตกหลายบาทเด้
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
บำรุงผิวชะลอวัย
อืมบำรุงผิวแมนครับเท่ากับบ่แก่บ่เฒ่าเร็วตัวนี้มันสิสร้างเซลล์ใหม่ผิวหน้าเราเลยนะครับเราสิไปสกัดเอาคอลลาเจนออกจากตัวนี้แหละครับ
เออ เออ
คือเราจะเอาตัวนี้ไปปิดได้ก่อนนะครับเอาเขากวางมาฝานเป็นตัวนี้ครับฝานบางๆ เราก็จังไป อบแห้งก่อนอบแห้งแล้วก็ เนี่ยแบบนี้ครับจึงมาบดผง มาบดผงแบบนี้ไปสกัดเอาคอลลาเจนออกจากตัวนี้ แล้วมาผลิตเป็นเซรั่มนี่ครับ
โอ้ บนหลายเยอะ
อันนี้อยู่นี่เขาสิมีเขาจดสิทธิบัตรเพื่อมีงานวิจัยรองรับพร้อม
โอ้
ครับ
ซัมใบเซอร์เด่นไหม
แม่นครับแม่นครับนี่
<laughs> ใบรับรอง
ครับ
ครับผม
ครับนี่ก็จังอันนี้ก็ใบจดสิทธิบัตรเครื่องสำอางพร้อมครับครับเนี่ยครับตัวนี้
โอ้ยอดเยี่ยมเลย
เฮ็ดครบเบิดแนวครับตอนนี้ก็สามารถขายตัวนี้มีออเดอร์ไปจีนหกแสนขวดต่อปีครับเนี่ย ตอนนี้
สรุปว่าบ่ทันพุ่นละแมันบ่
บ่ทันครับเขากวางเฮ็ดจังไดก็บ่ทันตอนนี้
หกแสน หกแสนขวด
ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เขาบ่ได้ขอยากครับเพอตัวนี้เขาเปิดให้เลี้ยงคืองัวคือควายแล้วคือลูซ่าครับ
ครับครับ นับว่าเป็นบุญวาสนาของท่อผู้เฒ่าพาเที่ยวครับพี่น้อง ท่านเจ้าของฟาร์มเพิ่นท่านทรงศักดิ์เพิ่น ดองเขากวางอ่อนเพิ่นว่า
ครับผม
ใส่เข้าไปปึ้งปัง
แม่บ้านสิถามหาเล่นมาแรงเจะไปใส่มามันก็ดีกว่าเก่าแต่ที่ว่า
เออ อ่ะ อู้ แห้งแห้งแห้ง อ่ะขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสุดยอด
ครับผม